ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนานพระขุนแผนเคลือบกรุวัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดใหญ่ชัยมงคลหรือวัดป่าแก้วตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะพระนคร ซึ่งปัจจุบันเป็นพื้นที่ของตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุดเด่นของวัดได้แก่เจดีย์องค์ใหญ่ที่เชื่อกันว่าได้รับการปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ภายในมีการค้นพบพระชัยมงคลคาถาบรรจุอยู่ ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชัยมงคล พระประธานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัด วัดใหญ่ชัยมงคลเป็นวัดเก่าแก่สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยอโยธยา ก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อวัดพญาไท จนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็ได้ทรงสถาปนาวัดพญาไทเป็นที่ประทับของพระสังฆราชฝ่ายขวา ซึ่งเป็นฝ่ายอรัญวาสี หรือที่เรียกกันว่า ฝ่ายวัดป่าแก้ว พระสังฆราชวัดป่าแก้วจะมีสมณศักดิ์ว่าสมเด็จพระพนรัตน์ ซึ่งเป็นอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระขุนแผนเคลือบกรุวัดใหญ่ชัยมงคลนับเป็นพระเครื่องอันเลื่องชื่ออันดับหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยมูลเหตุการจัดสร้าง ความงดงามของพุทธศิลปะพุทธลักษณะ รวมทั้งพุทธคุณก็เป็นเลิศครบครัน จัดเป็นต้นแบบของพระพิมพ์ขุนแผนที่ได้จัดสร้างกันต่อๆมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งต่อมาภายหลังปรากฏพระขุนแผนเคลือบตามกุอื่นอีกหลายกุ อาทิกุโรงเหล้า กรุวัดเชิงท่า และกุบางใหญ่เป็นต้น ซึ่งก็มีพุทธลักษณะเหมือนกับพระขุนแผนเคลือบกรุวัดใหญ่ชัยมงคลทุกประการ จะต่างกันก็ตรงความสวยงามสมบูรณ์ เคลือบหรือไม่เคลือบ ทำให้ค่านิยมลดหลั่นกันลงไป ผู้สร้างย้อนไปเมื่อคราวสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำสงครามยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชา พอเสด็จกลับมายังพระนครจึงโปรดให้สร้างพระมหาเจดีย์ใหญ่ ขึ้นไว้เพื่อเป็นพุทธบูชา เป็นอนุสรณ์แห่งการสงครามในครั้งนี้ที่วัดป่าแก้ว และในการสร้างพระมหาเจดีย์ที่วัดป่าแก้วนี้ สมเด็จพระนรัตน์ พระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ท่านได้สร้างพระพิมพ์บรรจุไว้ในพระมหาเจดีย์หลายพิมพ์ทรง แต่ที่เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีและเป็นที่นิยมสะสมสูงในแวดวงนักนิยมสะสมพระเครื่องก็คือพระขุนแผนเคลือบ ซึ่งนอกเหนือจากความทรงคุณค่าขององค์พระแล้ว ก็สร้างเพื่อเป็นพุทธบูชา ในคราวที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงชนะสงครามยุทธหัตถี และปลุกเสกโดยสมเด็จพระนรัตน์ พระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อันนับได้ว่าเป็นพระเครื่องที่ทรงพุทธคุณครบครัน เป็นที่ปรากฏทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี ทั้งเนื้อหาและพุทธลักษณะขององค์พระยังมีความงดงามอย่างไม่มีที่ติอีกด้วย การค้นพบสันนิษฐานว่าพระขุนแผนเคลือบได้แตกกรุออกมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เป็นต้นมา โดยมีผู้ลักลอบขุดกรุหาสมบัติหลายครั้งหลายหน จนเมื่อถึงปลายปี 2478 กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนวัดใหญ่ชัยมงคลเป็นโบราณสถานแห่งชาติ และเมื่อปี พ.ศ. 2499 พระครูภาวนารังสี หรือพระอาจารย์เปลือง เริงเชียร ก็เป็นผู้บูรณปฏิสังขรณ์กุฏิศาลา รวมทั้งสร้างกุฏิเพิ่มเติมในบริเวณอุโบสถและวิหาร โดยทางกรมศิลปากรได้เข้ามาบูรณะพระมหาเจดีย์ จึงได้ขุดเจาะเพื่อสำรวจโครงสร้างและความแข็งแรงของรากฐาน ในปี พ.ศ. 2500 การบูรณะเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลในครานี้ ก็ได้พบพระขุนแผนเคลือบจำนวนหนึ่ง จากนั้นเมื่อปี พ.ศ. 2506 ได้มีการพบพระขุนแผนเคลือบที่วัดเชิงท่า จังหวัดนนทบุรี และเมื่อวันที่ 2 กันยายน ปี 2550 ก็ยังปรากฏพระขุนแผนเคลือบแตกกุออกมาอีกครั้งหนึ่งที่วัดบ้านกลิ้ง อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อีกจำนวน 30 กว่าองค์ แต่มีพระแตกหักเสียหายไปหลายองค์ ซึ่งพระทั้งสองกรุนี้ล้วนเป็นพระที่สร้างขึ้นที่วัดใหญ่ชัยมงคล ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทั้งสิ้น โดยเนื้อหามวลสารพระขุนแผนเคลือบเป็นพระพิมพ์เนื้อดินละเอียด สีขาวนวล ซึ่งสันนิษฐานว่า กรรมวิธีในการจัดสร้างตลอดจนขั้นตอนการเตรียมดิน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการจากการทำเครื่องปั้นดินเผาของจีน เนื้อขององค์พระจึงละเอียดและขาวนวล นอกจากนั้นยังมีการเคลือบด้วยน้ำยาเคลือบ โดยใช้เทคนิคเคลือบชั้นสูงของเมืองจีน น้ำยาเคลือบสีเหลืองทองหรืออมเขียวเล็กน้อย คล้ายกับการเคลือบโอ่งมังกรหรือถ้วยชามสังคโลก ในสมัยก่อนถือเป็นพระกรุเพียงกรุเดียวที่มีการเคลือบด้วยน้ำยา ซึ่งเป็นการอนุรักษ์เนื้อพระได้อย่างดีแทนการลงรักปิดทอง อันเป็นวิทยาการสูงสุดในสมัยนั้น พุทธลักษณะพระขุนแผนเคลือบมีลักษณะพิมพ์ทรงห้าเหลี่ยม องค์พระประธานประทับนั่ง แสดงปางมารวิชัย มีซุ้มเรือนแก้วเป็นปริมณฑล ซึ่งน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธชินราชแห่งเมืองพิษณุโลก นับเป็นประติมากรรมซึ่งแสดงให้เห็นถึงศิลปะที่เน้นลายเส้นหนักเบา ผิวไหวแบบธรรมชาติ สร้างความสมดุลสวยงามตามหลักศิลปะแบบเดียวกันกับจิตรกรรมพู่กันจีน แต่คงความเป็นเอกลักษณ์ไทยไว้ได้อย่างสวยสมบูรณ์ พระขุนแผนเคลือบสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 พิมพ์ ก็คือ พิมพ์อกใหญ่ฐานสูง พิมพ์อกใหญ่ฐานเตี้ย พิมพ์อกเล็ก หรือที่เรียกกันว่าพิมพ์แขนอ่อน พิมพ์อกเล็กหรือที่เรียกกันว่าพิมพ์แขนอ่อนเป็นพระค่อนข้างหายาก ทำให้สะสนราคาค่อนข้างสูง ต่อมาภายหลังปรากฏว่าพระขุนแผนเคลือบตามกรุอื่นที่พบเพิ่มก็เช่น กุโรงเหล้า พบบริเวณโรงเหล้า ซึ่งบางท่านเรียกว่ากุโรงเหล้า แต่พระที่พบส่วนใหญ่มิได้เคลือบน้ำยา แต่เป็นพระพิมพ์เดียวกับพระกรุวัดใหญ่ชัยมงคลทุกประการ สำหรับพระขุนแผนเคลือบกรุวัดเชิงท่า อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เป็นพิมพ์เดียวกันกับกรุวัดใหญ่ชัยมงคลทุกประการ ผิดกันที่น้ำยาเคลือบของกรุวัดเชิงท่าสีจะอ่อนกว่า เข้าใจว่าโดนน้ำเซาะจนทำให้โดนผิวของน้ำยาเคลือบจางลงไป ในปี พ.ศ. 2528 ก็ได้พบอีกครั้งหนึ่งที่ตำบลบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี แต่มีจำนวนไม่มากนัก ลักษณะของน้ำยาเคลือบของกรุนี้ น้ำยาเคลือบออกสีเขียวอ่อน และมีคราบทรายเกาะอยู่มาก แต่พิมพ์เป็นพิมพ์เดียวกันกับที่พบที่วัดใหญ่ชัยมงคลทุกประการ พระขุนแผนเคลือบทุกกรุทุกองค์จะมีพุทธคุณยอดเยี่ยมทางเมตตามหานิยม แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี และพระขุนแผนเคลือบจัดเป็นพระที่หายาก พุทธคุณสูงจึงถูกจัดให้เป็นพระชั้นนำที่สุดของเมืองอยุธยาเลยทีเดียว ขนาดองค์จริงสูงประมาณ 4.5 เซนติเมตร ฐานกว้างประมาณ 2.8 เซนติเมตร พระขุนแผนเคลือบกับพระขุนแผนกุวัดบ้านกลาง จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นพระพิมพ์เดียวกัน เพราะเป็นแม่พิมพ์เดียวกัน โดยสมเด็จพระนเรศวรได้สร้างพระขุนแผนกุวัดบ้านกลาง ก่อนเมื่อครั้งเดินทางเดินทัพไปทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาของพม่า พระขุนแผนเคลือบเป็นพระกูเดียว ที่สร้างโดยกษัตริย์ ที่ได้รับการยกย่องว่าทรงเป็นมหาราชที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาติไทย ทั้งยังเป็นพระที่มีคุณค่าทางอายุผนวกเข้ามา ซึ่งถือเป็นโบราณวัตถุอายุเกิน 400 ปี และสร้างโดยวิทยาการชั้นสูง พระขุนแผนเคลือบจึงเป็นพระที่นักสะสมต่างสนใจหามาไว้ในครอบครองกัน ส่วนราคาเช่าหาต้องว่ากันที่หลักแสนขึ้นไป ส่วนสภาพสวยๆก็ต้องว่ากันถึงหลักล้านเลยทีเดียว ครับ และนั่นก็คือวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้ เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อจารึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ